สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาแนะนำสินค้ารุ่นเด่นจากแบรนด์ BDCOM กันค่ะ พร้อมทั้งแนะนำจุดเด่นนะคะของรุ่น IES 2000-TU8S8T อุปกรณ์ Industrial Switch นะคะ ที่เหมาะสำหรับงานเครือข่ายระดับมืออาชีพ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องออกมานะคะ จะเจอกับเอกสาร package list นะคะ เขามีสายคอนโซลมาให้ 1 เส้นค่ะ แล้วก็อุปกรณ์เจาะยึดค่ะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เลยนะคะ มาดูเจ้าตัว IES 2000-TU8S8T ตัวนี้กันค่ะ ดีไซน์เครื่องนะคะ ขนาดกระทัดรัดเลย ทนทาน แข็งแรง มาพร้อมกับพอร์ต SFP นะคะจำนวน 8 พอร์ต แล้วก็พอร์ต RJ45 นะคะ อีก 8 พอร์ตค่ะ ที่รองรับนะคะ Fast Ethernet แล้วก็ Gigabit Ethernet ค่ะ เป็นอุปกรณ์ Industrial Switch L2 นะคะ ที่รองรับการจัดการ VLAN QoS แล้วก็ Spanning Tree Protocol ค่ะรองรับการจัดการเครือข่ายที่ยืดหยุ่นนะคะ รองรับ Metro Ethernet นะคะ แล้วก็ FTTX ค่ะ ซึ่งเหมาะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับใช้งานในองค์กรและงานระบบเครือข่ายขนาดใหญ่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเจ้าตัว IES 2000-TU8S8T จากแบรนด์ BDCOM ตัวนี้ ที่ตอบโจทย์ทุกการเชื่อมต่อเครือข่ายของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจ งานองค์กร หรือว่างานเครือข่ายขนาดใหญ่ที่ต้องการความเร็วและความเสถียรค่ะ หากคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ที่ครบจบในตัวเดียว อย่ารอช้านะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Easy Network ค่ะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ และฝากติดตาม 3 ช่องทางของ TikTok เราด้วยนะคะ กับ 1 EasyNetwork.official ค่ะ 2 SMB Network Thailand และ 3 Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ